มาสิ อยากได้ไม่ใช่หรอ อยากได้ก็ตามมาสิจ้า ตามมาเร็วๆเลยจ้า มาเร็วๆเลย
นาแอนนาแอน
หน่อย แกไม่มีทางตามฉันทันหรอก เฮ้ย ทำไงดีอะเข้าเกียร์ผิด แย่แล้วเฮ้ย ท่าทางแกจะไม่รอดแล้วแหละ ลาก่อนนะจ๊ะทอฝัน บ๊ายบาย
ถ้าพ่อไม่แต่งงานแล้วมีนาแอนใจร้ายเข้ามาในบ้านอ่ะ เราคงไม่ต้องมีสภาพแบบนี้อ่ะ ถ้าเขาอยากให้เราตายอ่ะ เราก็ต้องไม่ตายสิ เราอยากให้เขามาหัวเราะเยาะเราได้สิทอฝัน
ตายยากจังเลยนะแกเนี่ย ฮะ โชคดีนะ ที่ฉันเอะใจ ฉันเลยวนรถมาดูแก ว่าแกเนี่ยตายจริงหรือเปล่า
คุณจะทำอะไรอ่ะ
ฉันก็จะทำให้แน่ใจไง ว่าคราวนี้แกตายจริงๆ
แม่จะทำอะไรหนูอ่ะปล่อยหนูเถอะนะหนูขอร้อง
เสียใจด้วยนะ ถ้าแกอยู่เนี่ย แกก็เป็นก้างขวางคอฉันนะสิ เด็กพิการเป็นง่อยอย่างแกเนี่ย จะอยู่ไปทำไมให้รกโลก ฉันกำลังช่วยแกอยู่ แกไม่รู้หรือไงฮะ ลาก่อนนะจ๊ะทอฝัน อุ๊ย ตายแล้ว ทางสามแยกซะด้วยสิ ถ้าเกิดว่าแกไม่ตายวันนี้เนี่ย แกจะตายวันไหนฮะ เฮ้ย ชนแน่ๆเลย ทอฝัน แกตายแน่ๆคราวเนี้ย เฮ้ย เราต้องรีบไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเผื่อมีคนมาเห็น เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย หนู หนูเป็นอะไรหรือเปล่าหนู หนู อะไรเนี่ยสลบไปแล้วอะ หอมดีนะเนี่ย ทาเล็บสีไหนดีนะ สีเขียว หรือว่าสีส้ม หรือว่าสีเหลือง เอาสีเขียวดีกว่า เฮ้ย ใครมาวะ เฮ้ย ไหนบอกว่าจะกลับพรุ่งนี้ไง ทำไมกลับมาเร็วอะ เฮ้ย เอาไงดีวะ ทอฝันไม่อยู่ด้วย มีหน้าจะไปบอกพ่อเขายังไงวะเนี่ย ทำไงดีวะ ทอฝัน มาอย่างวะ เฮ้ย มาแล้ว
โอ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะแอน
คุณคะ ทอฝันหายไปอะค่ะ ฉันตามหาทั่วบ้านแล้วอะค่ะ แต่ก็หาไม่เจอ ฉันว่าทอฝันต้องหนีออกจากบ้านไปแล้วแน่ๆเลยอะค่ะคุณ
นี่ขนาดมันพิการเนี่ยมันยังหนีออกไปข้างนอกอีกเหรอ
คุณ ทอฝันก็คงเกลียดฉันมากอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาหนีออกจากบ้านไปเนี่ย เขาจะไปอยู่กับใคร เขาจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดว่าไม่มีฉันสักคนเนี่ย ทอฝันก็คงไม่หนีออกจากบ้านหรอกค่ะคุณ
มันหนีไปแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ ผมไม่มีเงินเลี้ยงมันแล้ว
เออ ยังไงคะ
แอน คุณฟังผมนะ ตอนนี้ ผมล้มละลาย แต่ผมไม่กลัวหรอก ยังไงเนี่ยผมก็มีคุณอยู่ คุณจะไม่ทิ้งผมไปไหนใช่ไหม ใช่ไหมครับแอน
ค่ะ ฉันไม่ทนอยู่กับคนล้มละลายอย่างแกให้โง่หรอก ขอบคุณนะสำหรับสมบัติที่เหลือของแกเนี่ย อีโง่เอ้ย
เดินมาเลยทอฝัน ค่อยๆนะ หนูทำได้ เดินมาเลย เดินมาหาฉัน เดินมา เก่งมาก หนูทำได้แล้ว ถึงจะต้องผ่าตัดเข้าเฝือกเปลี่ยนเฝือกอยู่หลายครั้งเนี่ย ต้องทำกายภาพ ต้องหัดเดินใหม่ ถึงจะยากแค่ไหนอ่ะ หนูก็อดทนจะมาถึงวันนี้ วันที่หนูเดินได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องช่วย
หนูขอบคุณนาน้ำว้ามากๆเลยนะคะ พอนาน้ำว้าเลยอ่ะทำให้หนูมีวันนี้อ่ะ
ไหนๆเนี่ย หนูก็เดินได้แล้ว หนูอยากจะกลับไปหาพ่อแม่ของหนูไหม ถ้าหนูอยากจะกลับเนี่ย เดี๋ยวน้าไปส่ง
ไม่ค่ะ คุณพ่อหนูอ่ะ เขา คงไม่ต้องการหนูแล้วค่ะ เพราะว่าหนูขาพิการ เขาไม่เคยสนใจหนูเลยอ่ะ เขาก็แค่ต้องการเมียใหม่ของเขา
อย่าไปโกรธพ่อเลยนะ มันจะทำให้ใจเราเนี่ย มัวหมอง ถ้าหนูไม่อยากไปเนี่ย น้าก็จะไม่บังคับ
แต่อย่างน้อย พ่อกับเมียใหม่ของพ่ออ่ะ เขาก็ยังทำให้หนูมาเจอน้าน้ำว้านะคะ
<laughs> นั่นคืออย่างเดียวที่พ่อหนูทำให้เหรอจ๊ะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> เชื่อน้านะ หนูไม่ต้องไปลงมือแก้แค้นอะไรพวกเขาหรอก เพราะว่าน้าเชื่อว่าคนที่ทำเลวไว้อะเวรกรรมก็ต้องตามมาเสมอนั่นแหละ น้าเชื่อนะ ว่ากฎแห่งกรรมอะยุติธรรมเสมอ
หนูเชื่อนาน้ำว้าค่ะ หนูขอบคุณนะคะ ที่คอยเตือนสติหนู แล้วก็มีคำปลอบใจให้หนูอยู่เสมอหนูอยากอยู่กับน้าน้ำว้าตลอดไปเลยค่ะ
งั้นก็อยู่สิจ๊ะ ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะเลี้ยงดูหนูเนี่ยให้เหมือนลูกคนหนึ่งเลย
แล้วหนูอยู่ได้เหรอคะ
เราอยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วนะ ทำไมจะอยู่ไม่ได้ล่ะ งั้นเอางี้ดีไหม วันเนี้ยพวกเราไปฉลองกัน ฉลองที่หนูเดินได้ แล้วก็ฉลองที่เราตกลงจะอยู่ด้วยกันไงจ๊ะ
เย้
ไหนหมุนสิ <laughs>
ใช่แก ฉันเนี่ยโกยสมบัติที่เหลือของมันเนี่ยมาหมดเลยอะ ป่านเนี้ยพ่อทอฝันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ แต่ว่าฉันไม่สนใจหรอกนะ ผ่านมาปีนึงแล้ว ใครจะเป็นตาตายเนี่ย ฉันไม่สนหรอก แค่ฉันสบายคนเดียวเนี่ย ฉันก็พอใจแล้วแหละแก <laughs> โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ บายจ้า กุญแจรถอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย บอกให้ปล่อยไง เอาของฉันคืนมานะ เอาคืนมา เฮ้ย หยุดนะเว้ย บอกให้หยุดไง โอ๊ย ขาฉัน ใครก็ได้ช่วยทีค่ะ โจรค่ะ มีโจรมาขโมยข ฉันค่ะ โอ๊ย
อิ่มแล้วเนี่ย ไปดูหนังกันต่อไหมทอฝัน
ไปค่ะ
ทอฝัน ทอฝันจริงๆด้วย นี่ทอฝันเดินได้แล้วเหรอลูก ทำไมทอฝันดูรวยจังอะ ต่างจากพ่อเลย ตอนนี้พ่อล้มละลายแล้วลูก เงินที่พ่อมีนางแอร์มันเอาไปหมดแล้วอะ ทอฝัน พ่อขอโทษนะที่พ่อไม่เชื่อลูกอะพ่อขอโทษนะลูก
หนูให้อภัยพ่อได้ค่ะ แต่หนูไม่อยู่กับพ่อนะคะ
ใช่สิ ตอนนี้พ่อมันไม่มีเงินเหมือนเมื่อก่อนนี่
คุณไม่มีสิทธิ์พูดกับทอฝันแบบนี้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณไม่เคยดูแลทอฝันเลยอะมัวแต่โยนให้คนอื่นเลี้ยง แล้วตอนเนี้ยคุณต้องการอะไรจากทอฝันอีกคะ ในเมื่อตัวคุณเองเอาตัวไม่รอดเลย
ที่หนูเลือกที่จะอยู่กับแม่น้ำว้า เพราะว่าแม่น้ำว้ารักและต้องการหนูจริงๆอ่ะ ต่อให้แม่น้ำว้ายากจน หนูก็เลือกที่จะอยู่กับแม่น้ำว้าอยู่ดี
ได้ยินชัดแล้วนะคะ ในเมื่อคุณไม่ได้เลี้ยงดูเขาด้วยความรักเนี่ย ก็อย่าหวังว่าจะรับความรักจากเขาเลยค่ะ ไปทอฝัน
ทอฝัน ทอฝัน
ตรงนี้เหรอวะ เหมาะทางโค้งพอดีเลย มีรถมาเนี่ย เสร็จฉันแน่ เฮ้ย มีรถผ่านมาแล้วเว้ย เสร็จฉันแน่ หน่อย โอ้ ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ ช่วยที โอ๊ยเจ็บ ใครก็ได้ช่วยทีค่ะ
คุณเป็นอะไรไหมคะ ฉันไม่ได้ชนคุณนะ คุณต่างหากอะที่กระโดดขึ้นมาบนรถฉันน่ะ
ฉันพิการแบบเนี้ย ฉันจะกระโดดชนรถแกได้ยังไง ฮะ แกจ่ายค่าเสียหายมาเลย
ฉันว่าแจ้งตำรวจดีกว่านะคะ เพราะว่ารถของฉันเนี่ยมีกล้อง ดูสิว่าตำรวจจะจับใคร
โอ้ไปก็ได้วะ แกอย่าขับรถผ่านมาแถวนี้อีกนะ รอบหน้าเนี่ยฉันเอาหินปาใส่รถแกแน่ เฮ้ย ทอฝัน นี่แกมาได้ไงอ่ะแกยังไม่ตายเหรอ แล้วนี่แกเดินได้ยังไงอ่ะฮะ หรือว่าแกตายแล้วแล้วแกก็เป็นผีมาหลอกฉัน น้อยต่อให้แกตายแล้วเนี่ย ฉันก็จะตีแกให้ตาย เฮ้ยเดี๋ยวหยุด
คนนี้ไงคะ เมียใหม่ของพ่อที่เอาหนูไปปล่อยแล้วก็ขโมยเงินของพ่อไปจนหมด
อ้าวเหรอ แล้วทำไมถึงมีสภาพแบบนี้อ่ะ ดูเหมือนว่าเวรกรรมเนี่ยจะทำงานเร็วมากเลยเนาะไม่ต้องรอถึงชาติหน้าแล้วนี่ ไงล่ะคุณเคยทำร้ายทอฝันจนพิการแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็มาพิการซะเอง แถมเรื่องที่ขโมยเงินของคนอื่นอีกอะสุดท้ายก็ต้องกลายเป็นยาจกแบบนี้เหรอ
หน่อยพวกแก ฉันจะฆ่าพวกแกเฮ้ยหยุดฉันจะฆ่าพวกแกไปไปนะเว้ยหยุดไปไปไปโอ๊ย โอ๊ย
ไปกันเถอะทอฝันดูเหมือนคนพวกนี้จะได้รับกรรมแล้วล่ะ
โอ๊ย โอ๊ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ โอ๊ย ไอ้พวกบ้า อย่าให้เจอนะเว้ยฉันจะฆ่าพวกแกเฮ้ย เฮ้ย